โอ้โหปู่ร๊อคกี้ครับทุกคนครับ นี่ครับกับหน้างานกับนันไพโรจน์นะครับ ซับไทยสิริ นี่ปู่ร๊อคกี้ ลากลูก3คานั้นทุกคนนะ ไอ้ยะสุดจัด โอ้โห คลาสสิกสัสเลย ชอบอ่ะ ราดน้ำไว้ชุ่มเลยครับ วิ่งกี่พ่วงใช่ไหมเนี่ย
ไปครับ
วิ่งกี่พ่วงครับเนี่ย
ฮะ
วิ่งกี่พ่วงครับ
ไปพี่
ตอนนี้วิ่งกี่พ่วงครับ
ข้าวพ่วงครับ
สี่ห้าพ่วง นี่ฮะเอาชมปู่ร๊อคกี้กันครับ ตอนนี้เราผ่านมาจ้ะ ปู่ร๊อคกี้ท่องเงียบดี ทำไมเสียงเครื่องคุ้นวะอย่าบอกว่า 6BG อ่ะ เฮ้ยเสียงมัน 6BG เลยจริง อันนี้ท่อไอเสียอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เฮ้ยเสียงมัน 6BG เลยวะ อุ้ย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 ล้อแทกล้อแทกลื่นครับลื่นครับ ถึงปู่จะแก่แต่ปู่ก็ยังจี๊ดอยู่นะทุกคนนะ ปู่ก็ยังแรงอยู่นะหลาน หัวนอก ผมว่าเครื่อง 6BG แน่เลยว่ะ เสียงมันคุ้นมากอะ 6BG ลาก3คันเลยเหรอวะ เสียงมันฟ้องจริงวะ นั่นไงจริงซะด้วย 6BG ครับผม 6BG เสื้อส้มเทอร์โบอินเตอร์ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเทอร์โบแท้นะ ไม่มั่นใจว่า210หรือว่า230นะครับ 6BG เสื้อส้มครับ เสื้อส้มฝาส้ม เทอร์โบอินเตอร์แท้ จากโรงงาน ว่าแล้วเสียงมันคุ้นไง อ่ะเทครับทีนี้ฮะเทตัวลูกก่อน ฟังเสียง นี่ ตัวแม่กระบะ3 มิตร ลอนเฉียงนะครับ สวยนะลอนเนี้ย ลอนอะไรเนี้ยสวย หินผุนะครับ งานวิ่งหิน เครื่องอะไรครับพี่เนี่ย
ฮะ
เครื่องอะไรครับวันนี้
175
รถทา
75เทอร์โบ
โบโรงงาน
เครื่องมันเป็นขีดสี่175เทอร์โบขีดสี่
อ๋อเอา
230
ตัวขีดซี203ป่ะ
203 ถ้าคิดมันจะมีขีดหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดสี่นี่ตัวสุดท้ายแหละ
เกียร์ อ๋อ ช้อนเกียร์อะไรครับพี่นะ
ฮะ
ช้อนเกียร์อะไรอ่ะ
เกียร์ซองซี่หนังฟ้า
อ๋อเกียร์นางฟ้าก็ เกียร์โลไฮดีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเป็นเกียร์ไอ้คูเลอร์
อ๋อฟูโร่ เฟืองท้ายประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ฝั่งท้าย 643เกียร์ 13รอบออกรอบต่อรอบ
643 โอ้ โห รอบชาเลย
รอบช้า
นี่ฮะประมาณนี้ครับ ก็อัตราทดเขานี่ก็ไล่มาช้าเลยนะ รถดินครับรถดินก็มานี่ รถดินก็ต้องเน้นกำลังกันหน่อยฮะ รถดินก็ต้องเน้นอัตราทดเฟือง ท้ายแล้วก็เกียร์รอบที่สูงๆหน่อยนะครับ อัตราทดแบบ สูงๆ ฟังเสียงดูมันก็ไม่หนักนะมันก็ไปสบายๆอะ เพิ่มเติมครับ เป็น 6BG-4 นะ ตัว 230 ชนกับเกียร์อีตันครับอีตันฟูลเลอร์ ของร๊อคกี้นางฟ้า 240 เฮ้ยชอบอะคันนี้ชอบจริงๆเลย ผมชอบสเปคเนี้ย หลายคนชอบรถใหม่แต่ผมชอบรถรุ่น รุ่นก่อนเนี่ยครับ ยิ่งร๊อคกี้นะผมอย่างชอบร๊อคกี้ เดิมๆดีครับผมชอบ ร๊อคกี้ 175ลากลูก3คานกำลังเหลือแหล่ แต่เอาจริงไม่ใช่175หรอกความจริงอะมัน203เนี่ยฮะ นิรนามดีเซล FVZ 195คัสซีอะไรวะ อ๋อคัสซี FVZ นะครับ อันนี้จะใช้คัสซีในรหัส FVZ นี่ไอเสียฝั่ง อ๋อไม่ใช่ดิ ฝั่งลงฝั่งซ้าย สเปคนี้เด็ดครับสเปคนี้ หล่อจัดๆเลยครับหล่อในแบบฉบับร๊อคกี้เดิมๆนะ ร๊อคกี้หัวนอกมันหล่ออยู่แล้วทุกคน ในบรรดารถเก่านะผมชอบร๊อคกี้ที่สุดละ โหรอบช้ามาก รอบช้าเลยครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับที่ ถังลมถึงอยู่ฝั่งซ้ายเพราะว่าไอเสียเนี่ย header เนี่ยมันอยู่ซ้ายไงมันออกซ้ายครับเลยถังน้ำมันเนี่ยต้องหลบไปอยู่ฝั่งขวา สังเกตได้ครับ FXZ 320 หรือ 270 พวกที่ไอเสียออกซ้ายอ่ะถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งขวา เพราะว่าเหตุผลหนึ่งคือไอเสียกับน้ำมันเนี่ยครับคือ ทางวิศวกรออกแบบมางี้ ความปลอดภัยนะครับประมาณนั้น เลยให้อยู่กันคนละฝั่งไปเลย แรงๆครับ ต่อลูก อยู่ไหนครับเนี่ย
รถอะไร
ครับ
อยู่นะ
หัวหน้า
แล้วมองถังบลาดนะ
ที่ อ๋อตลาด กำลังพอไปได้ไหมพี่
ฮะ
กำลังพอไปได้ไหมคุณบอ
ขึ้นบอดีแต่ว่าหลังถนนทันครับมั้งทันในพวกเครื่องใหญ่ๆครับล่ะ
ดีอยู่นะ อืม อืม
อาศัยว่าไปได้เรื่อยๆแต่ว่าจะให้วิ่งอุดปานเหมือนแต่ว่าเครื่องกำลังเยอะๆมันก็ไปได้แค่เท่ากับกำลังเครื่องมันอะไร
อืม อืม ตามกำลังมัน ธรรมดาเครื่องย้ายมันเครื่อง <laughs> ไปอยู่แล้ว
เครื่องย้ายมันก็ไปดีมาแหละ
แต่ก็ได้บอเอาได้อยู่เนาะ
ไหนบอกขึ้นสบาย พอเฟืองท้ายมันช้าขึ้นได้
เกียร์ปกติขึ้นเกียร์อะไรพี่ได้บอ
แต่พอขึ้นพิเศษ
พิเศษ
เทียบ
แต่ก่อนเราเลื่อนนะสบายสบาย
ขึ้นพิเศษ
ปั๊มเดิมไหมพี่
ฮะ
ปั๊มเดิมไหม
เดิมทั้งหมดอันเนี้ย
เดิมหมด
เดิมทั้งหมดไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โห
เดิมทั้งหมด
ไอ้ยะ
ไม่ได้แต่งปั๊มไม่ได้ อะไรทั้งหมดเลย
อ่า
เดิมๆกันเลยแหละ ไม่แต่ง
มีเสือ นี่ครับ เดิมสนิทครับผม นี่ เดิมก็ไปดีนะ แต่ก็อย่างที่เขาว่าครับ ในบ่อไปดีครับในบ่อไปได้แต่ว่าหลังถนนก็ไม่ทันเครื่องใหญ่ก็ปกตินะเพราะเครื่องใหญ่แกก็เท่าไหร่อะ306อะไรประมาณนี้ป่ะ306ประมาณแบบพวก T11 อะไรอย่างงี้ป่ะประมาณนั้นนะฮะ ก็อย่างว่าเครื่องเล็กเครื่องใหญ่มันไปต่างอยู่แล้ว แต่ก็ถ้าเกิดว่ารถแบบนี้ไป ในมงในบ่อขึ้นดีอะไรก็โอเคแล้วครับไปตามกำลังเครื่องเนาะ ใช้ได้ครับ ถือว่าเป็นอันใช้ได้ เพราะว่าเป็นงานรถดินไงงานดินก็ ไม่ค่อยด่วนเท่าไหร่ โอเคแล้วครับสเปคนี้ฮะ สเปคนี้เป็นอันใช้ได้ครับ ร๊อคกี้ไม่มีวันตายครับ ร๊อคกี้ never die ฟังเสียง โอเค เดี๋ยวจะกินหน้าแล้วครับ งานนี้รถเด็ดๆเพียบ โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย